ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนติดตั้ง Mobile Launcher แบบไวที่สุดเร็วที่สุด ลิงก์โหลดอยู่ตรงไหน ดูใต้คอมเมนต์ พอทุกคนกดเข้าลิงก์มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะครับ กดอันที่ 2 นะ จากนั้นให้ทุกคนกดเข้าไปที่แอป ZKiller ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ จากนั้นให้ทุกคนกดเข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับ จะเห็นไฟล์ดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วก็ไปแตกไฟล์นี่ผม APK ตัวนี้เลยนะครับ Mobile Launcher ตัวใหม่ Kio นะครับ นี่กดไป กดอันที่ 2 นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มา ให้ทุกคนกดเข้าไปครับผม แล้วก็ไปดูที่ APK ก่อนเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป กดติดตั้ง APK กด install อันแรกนะครับ นี่ผมกดติดตั้งไปเลย อันนี้ก็ไม่ยากนะ กดไปที่การตั้งค่าครับผม จากนั้นให้คนไปหา ZKiller นะครับ กดเปิด เพื่อขออนุญาตติดตั้งนะครับ กดติดตั้ง Mobile Launcher พอเสร็จแล้วกดเปิดไป จากนั้นทุกคนมาดูว่าใช่หรือเปล่า ว่าเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นหน้าอย่างนี้จะเป็นตัวใหม่แน่นอน ก่อนอื่นให้ทุกคนมาติดตั้งไฟล์ตัวเกมกันก่อน กดตามผมได้เลยนะครับ กดไปที่การตั้งค่า กดอนุญาต Mobile Launcher กด XAMPP Mobile กดติดตั้งไป จากนั้นกดเปิด กดอนุญาตอีกรอบหนึ่ง จากนั้นให้ทุกคนนะครับ กดติดตั้งไฟล์ Data ไป จะเลือกไฟล์ไหนก็ได้ ผมจะเลือกไฟล์ 900 MB แล้วก็รอไปนะผม กดติดตั้งตรงนี้ด้วยนะครับ มาให้มันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ รอจนกว่ามันจะเต็มนะครับ พอเสร็จแล้วมันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้ว จากนั้นไปขั้นตอนต่อไปได้เลย จากนั้นให้ทุกคนกดเข้าไปที่แอป ZKiller พอเข้ามาให้ทุกคนมาหน้านี้นะครับ นี่จะมีคำว่า Kio อยู่ ไม่ต้องไปสนใจข้างในมีอะไร ให้ทุกคนกด Copy นะครับ กดค้างกด Copy คัดลอกไปที่ข้างหน้านี้นะผม แล้วก็วางได้เลย พอวางเสร็จแล้วทุกคนกดกลับมาที่ไฟล์ของเราไฟล์เดิมเลยนะครับ จะเห็นหน้านี้อยู่ Data ให้ทุกคนกดเอา Mobile Launcher ตัวนี้มาเป็นไฟล์นะครับผม อันนี้เป็นไฟล์สำหรับเอาไว้ลงมอดนะครับ ลงไปลงที่ Android Data กดวาง พอเวลาทุกคนจะลงมอดนะครับ ให้ทุกคนมาลงที่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ผมเตือนไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ต้องอัปเดตตัวเกมใหม่นะ จากนั้นให้ทุกคนกดเข้าไปที่ XAMPP Mobile ได้เลย อันไหนก็ได้นะครับ หรือว่า Mobile Launcher ก็ได้ XAMPP Mobile ก็ได้ โอเค ถ้าเกิดขึ้นหน้าตาสีเขียวแบบนี้ให้ทุกคนกดมาที่ตั้งค่าได้เลยนะครับ ไปที่แสดง frame rate กดติ๊กไป แล้วก็ตรงนี้ครับผม ตัวเกมกำหนดเองนะครับ ตัวเกมตัวเองเนี่ย กดโอเคไปได้เลยนะครับ มันอาจจะหลุดหรือว่ายังไง แต่ว่าสามารถลงมอดได้ 100% นะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้เลย จากนั้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับผม ใครที่ต้องการเลือกเล่นเซิร์ฟเวอร์ ส่วน APK เอ้ย API Key นะครับ API ก็ไปหาเอาตาม YouTube นะครับ อยากเล่นเซิร์ฟไหน ก็มาบวกตรงนี้เอาได้ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับผม แกงแกง peace.